Water and climate change. Water is the primary medium through which we will feel the effect of climate change. Water availability is becoming less predictable in many places, and increased incidence of flooding, direction to destroy water point and sanitation facility, and contaminate water source. I will ภูมิอากาศน้ำเป็นสื่อหลักที่เรารู้สึกถึงผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศความพร้อมใช้ของน้ําคาดดาวน้อยลงในหลายแห่งและวัฏจักรณ์น้ำพวยพัที่เพิ่มขึ้นภูเขาที่จะทําลายจุดน้ำและสิ่งำนนอำนวยความสะดวกด้านสุขา,าน้ำใหและแหล่งน้ําที่ปนเปื้อนวัตเทอร์แอนด์อิสเทอร์เบนิสเตอร์สไลด์อิสุลิมินิเฟตอิสเซอร์ทรูวัตเทอร์โฟร์สไลด์เซนตมิ From event, food spill, drought, and waterborne disease outbreak are become, becoming more frequent and more intense. The impact cause of such events are expressed by such factors as unplanned urbanization and degradation of ecosystem service. Reducing this to and improving the พื้นที่ r e l l e n c e of water and sanitation service view BQ of maintaining asset building and uncertain future น้ำและภัยพิบัติเมื่อเกิดภัยพิบัติมาปรกากฏห่านน้ำอุบัติภัยเดินถลนมเสรษฐมิพายุคืนอนความร้อนความเย็นความแห่งแรง้งและการระบาดของโลกทางน้ำ มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งและรุนแรงขึ้นผลกระทบและต้นทุนของเหตุการณ์เหล่านี้รุนแรงขึ้นจากปัจจัยต่างๆเช่นการขยายตัวของเมืองโดยไม่ได้วางแผนความเสร่ยงโจของบริการในระบบนิเวศการลดความเสี่ยงะระบปรุงความยืดหยุ่นของบริการน้าและสุขภาพพิบาลและเป็นกุญแจสําคัญในการรักษาการเข้าถึงในช่วงอนาคตท,ที่ไม่แน่นอนอของสภาพอากาศเหล่านี้ Water and ecosystem ecosystem San a S f o r e s t เวทที่น้ำและคาร์บอนอ่าคิดถึงการพัฒนาหรือกระบวนการน้ำเสียขึ้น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 น้ำเสียข พื้นที่ทุ่มน,น้ําและทุ่งหญ้าเป็นส่วนสําคัญของวัฏจักรของน้ำทั่วโลกน้ําจือทั้งหมดขึ้นอยู่กับการทําง,งานที่ดีพอสุขภาพอย่างต่อนเนื่องของระบบนิเวศการตระหนักว่าวาัฏจักรของน้ําเป็นกระบนการหางชีวพิสิกนั้นจําเป็นต่อการจัดการน้าอย่าง,ย,างยั่งยืน Financing i and n in Water a a t s e i ร n A ิ e น้ r แล s ส i n อ a t มัย n พ w a t ขึ n t s is e q u a l t o f i n a n c e t h r o u g h Sustainable development goals according to the UN Water Class report released in 2017. The current level of WASH financing is not sufficient to meet SDG target to achieve universal access to safe, affordable drinking water, adequate sanitation and hygiene, of finance and water use of Exciting source and critical elements of the enemy's development. We urgently need to QS if we are to meet our promise as the world be begins its journey towards 2030 and current financing challenges are thrown into shapely life. การจัดหาน้ําประปาและสุขาพิบาลการลงทุนด้านาน้ำและสุขาพิบาลจําจเป็นต้องมีการเพิ่มขึ้นอย่างมากเพื่อเป็นเงินทุนสำหรับเป้าหมายภานานอย่างยิ่งอย่างยั่งยืนตามรายงานของ UN Water g r a s s ที่เผยแพร่ในปี2560ระดับการเงินของ WSS ในปัจจุบันไม่เพียงพอต่อการรูบเป้าหมาย SDG เพื่อให้สามารถเข้าถึงน้ำดื่มที่ปลอดภัยและราคาไม่แพงมีสุขอ,อนามัยและสุขาอ,อนามัยที่เพียงพอแหล่งเงินทุนใหม่และการใช้แหล่งที่มีอยู่ที่ให้ดีขึ้นเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยซึ่งเราจะเป็นต้องสร้างอย่างเร่งด่วนหากเราต้องปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาของเราในขณะที่โลกเริ่มเดินทางสู่ปี2000 5 7 3ความท้าทายด้านการเงินในปัจจุบันก็บรรเทาลงอย่างรวดเร็ว Water and gender, with o u t e s s drinking water, e d u a t i o n sanitation and hygiene facility at home and case work. i n h a n c e our education It is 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 p r o p e r t i v e r a r i h a r d e r for women and girls to reserve. But a c s h a p e a in real life According low-income countries, women and girls have primary responsibility for management of multiple water supply, sanitation, and health, often fulfilling their roles because any other occupation or participation in education and the organization is compounded by the it is a security of helping young women private to go to the toilet, addressing the needs of female In relation to water, the nature and hygiene is a key driver is in achieve gender equality and locking the o ภูมิภาคอ๋อฟอ o f c ก r เ o าหนึ่งส l l รลิสูตรที่แล e ้ละ็พหากไม่มีน้ำดื่มที่ปลอดภยัยสิ่อองอำนวยความสะดวกด้าสุขาทนามัยและสุขานามัยที่เพียงพอทางบ้านและในสถานที่ทำง,งานและในสถานที่การศึกษาผู้หญิงและเด็กผู้หญิงจะมีสุขภาพที่ดีอย่างมีอย่างมีประสิทธิภาพและมีสุขภาพที่ดีในประเทศที่มีรายได้ต่ำผู้หญิงและเด็กผู้หญิง มีความรับผิดชอบในการจัดหาน้ำด้านสุขอนิบาลและสุขภาพในควอรืเรลโดยครั้งการป่ยนแบบตามบทบาทนี้เป็นการกิจการอาชีพอื่นหรือการมีส่วนร่วมในการศึกษาการดูแลต่อบุ้คลของพวกเขาที่ึ้าด้วยความไม่พอใจและความไม่มั็นคงของการให่สิทธิส่วนตัวในการเข้าไปห้องน้ําการจัดการกับความต้องการของผู้หญิงในด้านน้าการสุขอนิบาลและสุขอนามัยเป็นปัจจัยสาคัญที่ การบรรลุความเท่าเทียมทางเพศการรักษาสากลของครึ่งหนึ่งของโลก Hand washing or hand hygiene Hand hygiene s a e s l i g h l to contain the spread of COVID-19 and many other i n f e c t i o n diseases. It is critically important to clean your h a n d regularly with water or s a u c e or alcohol until just 100% 20 years ago, many virtual infections were caused by frost, Let and or asthma. In the mid-19th century, physician cover Samuel discovered how microbial infections were and found that hand washing with of dramatically reduced the space of daily disease. in the 20th century n i t h e r h a s continued through many c h i s e s including Helen l a w s e n c e and as professor w o l t i r Gobley to enforce a standard mm hmm. การล้างมือหรือสุข,ขอนามัยมือสุขอนามัยของการล้างมือคือช่วยควบคุมการแพร่กระจายของโควิด -19 และปิดต่อเชื้ออื่นๆสิ่งสำคัญอย่างยิ่งคือต้องทำาความสะอาดมือเป็นประจำ ด้วยน้ำสบู่หรือน้ำเปล่าหรือเจลล้างมือจนก้าเมื่อเมื่อ170ปีที่ปีแล้วหลายคนคิดว่าการติดเชื้อจากวอมสบูของอากาศเสียหรือแมอสกในช่วงการพศวิดสิบเก้าแพทย์ NS s, แอนนแอนสเมิลส์แพทยคนพบวิธีการทํางานของการติดเชื้อจิลินซีและพบว่าการล้างมือด้วยสบู่ช่วยลดการกระจายของโรคไร้แรงได้อย่างมากในช่วงศตวรรษที่20ผู้คน,ขขนย,ยังถูกฝึกด้านสุขอนามัยอย่างต่อเนื่องรวมถึง เอเลนลาสันศาสตราจารย์ยาบาลที่ทำงานทั่วโ,โลกเพื่อปบำบงมาตรฐานเหล่านี้ Human right to water and sanitation as a c c e s s to water and sanitation are recognized by United Nations as human rights a e f e c t i n g the fundamental nature of the basic in every person life Lack like of a c c e s s to s a f e โซเชียลแอนด์เอฟเฟกต์ของน้ำประปาและสุขอนามัยฟอสซิลลิตี้มีผลกระทบต่อความรุนแรงและทรัพย์สินของล้านคนและมีผลกระทบอย่างมากต่อการพัฒนาของชีวิตมนุษย์คนเข้ามาในพื้นที่ b u e a u of Providing Water and Sanitation s e l v i c e b y h o l d e r can c l a n m their right and the t i b e r e r as guarantee to r e l i a b l e water and sanitation quality and without discrimination. สิทธิมนุษยชนต่อน,น้ำและสุขาภิบาลการเข้าถึงน้ำและสุขาภิบาลได้รับการยอรับจากองค์กรสหประชาชาติว่าเป็นสิทธิมนุษยชน,ชนซึ่งสะท้อนถึงธรรมชาติพื้นฐานของ ในการใช้ชีวิตของทุกคนการขาดการเข้าถึงน้ำที่ปลอดภัยเพียงพอและราคาไม่แพงสิ่งอำนวยความสะดวกด้านสุขาวิบาลและสุขานามมยมีผลกระทบร้ายแรงต่อสุขภาพศักดิ์ศรีและความเจริญรุ่งเรงืองของผู้คนหลายพันล้านคนและมีผลกระทบอย่างมีนัยยะสําคัญต่อการตระหนักถึงสิทธิมนุษยชนอื่นๆประชาชนผู้ถือสิทธิแรัละเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการจัดหาน้ำและสุขาวิบาล ผู้ทรงสิทธิสามารถเรียกร้องสิทธิของตนเองได้และผู้ปฏิบัติหน้าที่ต้องได้รับประการสิทธิในน้ําและสุขภาิบาลอย่างเท่าเทียมและปัสศจากการเลือกปฏิบัติ Water Equality and Wash Water. Water Equality is essential to human health, social and economic development and the ecosystem. However, as population grow and nature d e v i r o n m e n t s become degraded, e n s u l i n g the are s u f f i c i e n t And safe water supply for everyone is becoming increasingly challenging. A major part of the solution is to produce this pollution and improve the way we manage water. A more circular and therefore more sustainable economically priced, as to value. w a t e water for its p o t e n t i a l larger than discard or i g n o i e more than just an alternative source of water s a f e wash water management could help p r o t e c t o r ecosystem and give us energy n a t u r a l y and other r e v e r a b l e materials ค <laughs> ุณภาพน้ำและน้ำเสียคุณภาพน้ำที่ดีมีความสำคัญต่อสุขภาพของมนุษย์การพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจ และระบบนิเวศดังไรก็ตามเนื่องจากจํานวนประชากรเพิ่มขึ้นและสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติเสื่อมโทรมทาให้แน่ใจว่ามีแหล่งน้ําเพียงพอและปลอดภัยสําหรับทุกคนกำลังมีความท้าทายมากขึ้นความสำคัญของการแก้ปัญหาคือการผลิตมลพิษให้น้อยลงและประปับปรุงการกัดเน้ำเสียแต่ก,กิจหมุนเวียนอย่างยั่งยืนมากขึ้นทําให้ความสำคัญของน้ําเสียมีมากขึ้นแทนที่จะเพิกเฉยต่อน้ําเสีย น่ากลัวแค่เลือกน้ำแหล่งอื่นการจัดก,การน้ำเสียที่ปลอดภยัยสามารถช่วยปกป้องระบบนิเวศและให้พลังงา,สานสัรหารและวัวสดุอื่นๆที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ <B> Water scarcity Water scarcity can mean scarcity in availability due to physical shortage or scarcity in assets due to failure of i t s d e t u t i o n to ensure A regulation supply, on due to a lack of adequate infrastructure, water scarcity already affect every continent. Water use has been growing rapidly as more than twice the rate of population increase in the last century, and an increasing number of regions are reaching the limit, at which water service can be. เช่นว่าลีเดอร์ส especially in arid regions การขาดแคลนน้ำการขาดแคลนน้ำอ่นอานหมายถึงการขาดแคลนน้ำที่มีอยู่นเนื่องจากการขาดแคลนทานงกายภาพหรือความขาดแคลนในการเข้าถึงอันเนื่องาอมาจากความล้มเหลวของสถาบันในการสัดหาน้ำให้สม่ำเสมอหรือเนื่องจากการขาดโครงการสร้างพื้นฐานที่เพียงพอการขาดแคลนน้ำส่งผลกระทบต่อทุกทุีก การใช้น้ำทั่วโลกเติบโตขึ้นกว่าสมเท่าในอัตราส่วนการเพิ่มขึ้นของประชากรในศตวรรษที่ผ่านมาและจำนวนบุคภาคที่เพิ่มขึ้นกําลังเังดขีดจากัดที่สามารถให้บริการน้ำได้อย่างยื่งยืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่แห้งแล้งช r a บ b รีบอชเชอร์ชานบวรี a อชเชอร์จะเอ็กซ์เพรสแอนด์เล็กแอนด์ริเวอร์เบสในแชร์ไปท support the life and livelihood of b t number o r e people as r o s s i b l e in era of increase increasing water u s y how we manage the critical resource is crucial to promoting the full cooperation and sustainable development น้ำพัดแดนน้ำพัดแดนฉันเห็นอุณนน้ำและทะเลสาบและแหล่งน้ำที่แบ่งกันใช้ตั้งแต่สองประเทศขึ้นไป ช่วยชีวิตและความเป็นอยู่ของผู้คนจำนวนมากทั่วโลกในยุคที่ความเครียดจากน้ำเพิ่มขึ้นมากวิธีที่เราจัดการทรัพยากรน้ําที่สําคัญเหล่านี้มีความสําคัญต่อการส่งเสริมความร่วมมืออย่างสันติและการพัฒนาที่ยั่งยืน w ัชช r a n d เ r ื a n i z a t i o n าร e ปลี่ยนแปลง and to a งและตรว l สอบทุ e คน o อง o ร p ชากร o ุก o น r o e n วงทศวรรษที่ r ่านมาเ as นเด l ยวกั c o m a t i o n Significant rural to urban depression, the vast majority of the people will be living in overcrowded slum with inadequate, often non-existent water and sanitation service. Self-linking water system and adequate sanitation that effectively dispose of human waste will be essential to ensure city and child for such will ability exchanging the service to the million of urban currently. and third, will play a key role in underpinning the health and security of city quality. e n o n o m s ิ s and e c o s y s t e m สเต minimizing the risk of pandemic น้ำและการขยายตัวของเมืองคาดว่าพื้นที่ในเมืองจะดูดซับการจเจริญเติบโตของประชากรทั้งหมดของโลกในช่วงสี่กศวัดข้างหน้าเช่นเดียวกับการรองรับการย้ายถิ่นจากชนบทสู่เมืองอย่างมีในสําคัญคนส่วนใหญ่เหล่านี้จะอาศัยอยู่ในสลัมที่ด้วยบริการนะ้ำหรสการ สุขภาภิบาลที่ไม่เพียงพอระบบน้าดื่มที่ปลอดภัยและการสุขภาพวิบาลที่เพียงพอซึ่งกําัจัดของเสียมนุษย์จากมีประสิิภาพจะมีความจำเป็นเพื่อให้แน่ใจว่าเมืองและเมืองต่างๆจะเติบโตขึ้นอย่างยั่งยืนการขยายบริการเหล่านี้ไปยังชาวเมืองหลายล้านคนที่ไม่ได้รับบริการในขณะนี้จะมีบทบาทสําคัญในการอนุนักษภาพและความมั่นคงของ,งเมืองปกป้องเศรษฐกิจและระบบวิเวศและลดความ เสียงของการระบาดของโรคใหญ่เจ้าของอาหารและพลังงานเจ้าของอาหารพลังงานนักการเมืองศูนย์ทรัพยากรการพัฒนางานสำหรับเขาเพิ่มขึ้นดำเนินการโดยบริษัทการประกอบองค์กรองค์กรความเป็นธรรมและการพัฒนาเศรษฐกิจและการเกษตรได้รับการพัฒนา Consumer of global fresh water resource and more than one quarter of the energy used globally is dependent on food production and supply. In the inexorable figures between the critical German required at uh, sustainable อิทธิกรแ r ปพร็อพต์ให้ความร่ e มมือกับเชื้ s อาห n รควา a g r อ c u l t แ r e and e n e น g y งก o รเก t i o n w o r l d w i านน้ำอาหารและพลังงานเราเชื่อมต่อระหว่างน้ำอาหารพลังงานเป็นส่วนการของการพัฒนาที่ยั่งยืนความต้องการทั้งสามเพิ่มขึ้นโดยได้แรงหนุนจากจำนวนประชากรของลูกที่เพิ่มขึ้นการขยายตัวของเมืองที่เพิ่มเร็ว การเปลี่ยนแปลงด้านอาหารและการเจริญเติบโต,ตด้านเศรษฐกิจเกษตรกรรมเป็นผู้ริโภกแหล่งน้ําสืบที่ใหญ่ที่สุดในโลกและมากกว่าหนึ่งในสี่ของพลังงานเพื่อโลกที่ถูกใช้ไปเพื่อการผลิตและการสัตหาอา,ารความเชื่อมโยงแย่งกระหว่างโดเมนที่สำคัญเหล่านี้ต้องการแนวทางในการบรินาอย่างเหมาะสมเพื่อสร้างหลักประเด็นเพื่อสร้างหลักประกันความมั่นคงด้านน้ําและอาหาร ตลอดจนการเกษตรที่ยัง่งยืนและการผลิตพลังงานเพื่อโลก Water Sanitation and Hygiene The benefit of having access to an improved drinking water source c a n o n l y be free r s s d when there is also access to improve sanitation and adherence to good hygiene practices beyond the immediate obvious advantages of people be, being h y d r a t e and UJ, access, water, access to Water, Sanitation and Hygiene. North as WASH has profound wider economic impact, particularly for women and girls. The fact that WASH is the subject of indicate jacket within the sustainable development goal is testament to its fundamental law public health and therefore in the future of sustainable development. the effort to save water and sanitation and human lives as recognized in 2010 by the พ e นธุ์เจตเจษน์เ e เนลอร์ e s e m b l y for universal documents of the life to become reality we will need the life system the resource น้ำสุขภาพิบาลและสุขาน้ำใหมประโยชน์ของการเข้าถึงแห่งน้ำที่ได้รับการปรับปรุงสามารถรับรู้ได้อย่างทันทีว่าตอนเมื่อจะมีการเข้าถึงสุขาน้ำใหมที่ดีขึ้น และการยึดมั่นในหลักสุขอนามัยที่ดีก็เหนือจากข้อดีเห็นได้ชัดในที่ของผู้ที่ขาดน้ำและมีสุขภาพที่ดีขึ้นการเข้าถึงน้ำการสุขอนามัยที่เรียกดอกบานว่า w a s นั้นส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อเศรษฐกิจและสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสําหรับผู้หญิงและเด็กที่ิีแต่ข้อเห้นส oui> ิ่งที่ว่า WASH เป็นเรื่องของเป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืน เปข้อพิสูจน์ถึงวทบาทพื้นฐานในด้านสาธารณสุขด,ดังนั้นในอนาคตของการพัฒนาที่ยั่งยืนอันที่จริงการเข้าถึงน้ําสะอาดการสุขาวิวัยสุขาวิบาลถือเป็นสิทธิมนุษยชนดังสหประชาชาติรับรองในปี2010เพื่อให้สิทธิเหล่านี้เป็นจริงได้ในระดับสาคนลเราจำเป็นต้องมีระบบที่เหมาะสม